ถ้าตรงนี้ สมมติเมื่อกี้มัน 10 ถ้าโหลดตัวนี้มันอัดตรงนี้ อันนี้ 5 แอมป์ 5 แอมป์มันก็ไหลไป 5 แอมป์ อันนี้ก็ต้อง อันนี้ A อันนี้ B อันนี้ก็ 5 แอมป์รวมกันสองอันนี้ ถ้าแยกโหลดทั้งหมดจากโหลดตัวนี้เดิมเป็น 10 5 มันก็ตามเนี่ย แต่กระแสนิวตันมันเท่ากับศูนย์ไง แต่นิวตันเท่ากับศูนย์ นี่กระแสนิวตันเท่าไหร่ 10 เฟสมัน 10 แต่นี่กระแสนิวตันมันศูนย์ ไฟตกมันเป็นไงไฟตก 5 แอมป์คูณกับความต้านทานสายเฟส A ศูนย์คูณกับความต้านทานสายเฟสนิวตัน สายนิวตัน ไฟตกมันก็หาย มันก็ดีขึ้น ใช่ไหม ลอสคือเป็นไง ลอสคูณ 10 กำลังสองคูณความต้านทานสายนิวตัน 10 กำลังสองคูณความต้านทานสายเฟส A 100 บวก 100 เป็น 200 200 R เนี่ย ทำสองเนี่ย แต่ตรงนี้ 5 กำลังสองคูณความต้านทานสายเฟส B 5 ก็ 25 25 25 บวก 25 เป็น 50 50 เนี่ย ลอสคูณตัวนี้ ลอสคูณรวมเท่าไหร่อ่ะ แต่แค่นี้พอนะ ไม่ต้องไปเยอะกับมันมากไง เพราะเขารู้ช่างพื้นฐานเขารู้ เอ้ย มันน่าทำเลย ลอสจาก 200 R ลดลงตั้งสี่เท่าเลย ใช่ไหม สี่